วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ มาทานทาโร่กรอบนะคะ ทาโร่กรอบ วันนี้ของแม่ปุ๋ยก็คือเอาทาโร่นะคะ นี่เลย เอาไปใส่ในเตาอบนะคะ มันก็จะกรอบนะคะ จากทาโร่ที่มันเหนียวๆเนาะ
มันไม่อันด้วย
นี่เลยมันก็จะกรอบเลยนะคะ
ไม่ทำหังเหรอ
นี่เลย ค่ะ มันก็จะกรอบเลย นี่ค่ะ นี่นะ หนูยิ้มหนูแย้มอร่อยไหมคะ
ไม่ได้เดี๋ยว
วันนี้มีพี่วี พี่วีมานั่งทานกับน้องด้วย
นี่หนูยิ้มแบ่งให้พี่วิว
อ่า ของพี่วีมีน้ำของพี่วีแล้วค่ะ มัมเลย
กินน้ำของพี่วิวแล้วนะ หนูหนูหนูแล้ว
เป็นทาโร่ทั่วไปเลยนะคะ ที่แม่ปุ๋ยซื้อจากเซเว่นมา แล้วก็ถ้าน้องๆไม่มีเตาอบนะคะ ก็ใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ มันก็จะกรอบ น้องๆน่าจะเคยทานกันบ้างแล้ว เดี๋ยวไปดูหนูยิ้มทานใกล้ๆก่อน หนูยิ้ม ยิ้มกัดให้แม่ดูหน่อย กัดกรอบๆ อืม อันหนูแย้มบ้าง หนูแย้มกัดกรอบๆให้แม่หน่อย
ไอ
อืม อ่ะหนูยิ้ม หนูยิ้มกัดกรอบๆให้แม่ดูหน่อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ กัดกรอบๆเลย กัดกรอบๆให้แม่ดูหน่อย อร่อยไหมคะ หนูยิ้มอร่อยไหมคะ
โอ้ย
ค่ะ อ่ะหนูแย้มกัดกรอบๆให้แม่ดูหน่อย โอ้
ให้ก็ให้ก็ไม่หายอยู่
อ่าค่ะ ก็แม่ถ่ายอยู่ค่ะ กินเลย อ่า นี่น้ำนะคะ น้ำวางนี้ น้ำวางนี้
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ